คู่นี้ก็104 ปอนด์ครับมวยเล็กเหมือนกันแต่ต่อยกันสนุกสนานครับ ชนะศึกสกอมยิมครับพบกับคมกฤษคลังไม้ทุ่งสร้างขอนแก่นคุณทรงชัยรัตนสุบรรณครับโปรโมเตอร์สมองเพชรก็เป็นผู้ขึ้นไปมอบมาลัยเหมือนเดิมนะครับ แต่ก้านคอศอกกลับเข่าลอยนั้นน็อกได้รับ 10,000 จากจซินจนเล็กแค่ปัญหา 30,000 ชกและเกิดบาดแผลแตกแอนซินมอบค่าสาธารณพยาบาลเข็มละ500 บาทน็อก ทุกครั้งทุกยกยกไหนก็ได้ครับ 5,000 จากเอสรูปเอ็กดี3ฝาดำน้ำมันเครื่องสำหรับรถบรรทุก และถ้าเป็นการน็อกเรในรอบเดือนก็มีสายท่อทองคำเส้นหนึ่งจากนครทองปาร์ควิวครับทาวน์เฮาส์ราคาถูกย่านบางบัวทองและบางใหญ่ติดถนนใหญ่ 12 เลนน้ำไม่ท่วมครับ ทุกรอบ 2 เดือนครับเราจะมีการมอบรางวัลใหญ่ให้กับนักชกที่นำแม่ไม้มวยไทยมาใช้ในการแข่งขันโดยคุณวรเดชอินทรกำแพงเจ้าของนิตยสารมหาเศรษฐีปลัดคู่มวยเชิญคุณพัชรีครับ
สำหรับประวัติคู่มวยนะคะ คู่ที่ 2 มุมแดง ชนะศึกสกอมยิมน้ำหนักที่ชั่งมาเช้า 104 ปอนด์เป็นชาวจังหวัดสงขลา ชกมวยมาทั้งหมดนั้น 50 ครั้ง ชนะ 40 ครั้ง แพ้ 10 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนนธนชัยสสกุลวงศ์ที่เวทีลุมพินี ปัจจุบันอายุ 17 ปี อาวุธที่ถนัดก็คือหมัดซ้ายนะคะ น้ำเงินนั้นคมกริชคลังไม้ทุ่งสร้างขอนแก่นหรือคมกริชอภิชาติลักษณาลิขิต น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้าก็ 104 ปอนด์เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ชกมวยมาทั้งหมด 70 ครั้ง ชนะ 49 ครั้ง แพ้ 20 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนนเด่นพยัคฆ์วอสังประภัยที่เวทีราชดำเนิน ปัจจุบันอายุ 17 ปี อาวุธที่ถนัดก็คือเตะแล้วก็หมัด
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาคู่แรกในมันสะใจเลยครับ พลิกเป็นกล้วยปิ้งเลยครับ <laughs> ท่านผู้ชมครับพลิกไปพลิกมาครับ
แจกอั่งเปาฮะ
ครับ
เวทีมวยสยามแจกอั่งเปาตรุษจีนนะ
ครับอย่างนี้เขาบอกว่าดูแล้วสนุกครับ ดูแล้วสนุกดูแล้วเพลิดเพลินต้อง บริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่น ถ่ายทอดสดจาก เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับในศึกเจ้ามวยไทย มาถึงคู่ที่2ในวันนี้ฝ่ายแดงคือชนะศึกสกอมยิมครับ เมื่อเช้านี้ผ่านการชั่งน้ำหนักมา104 ปอนด์ เป็นชาว อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาครับ อายุอานามตอนนี้17 ปี ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ครับ ล่าสุดนี่ ไปแพ้คะแนนธนชัยสสกุลวงศ์ที่เวทีมวยลุมพินี ก็ตามปูมหลังตามประวัติเขาบอกเป็นมวยไฟเตอร์ครับ แต่วันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่า จะเป็นไฟเตอร์จริงหรือเปล่าหรือจะเป็นบ็อกเซอร์เป็นตั้งรับนะครับต้องดูต่อไปเขาบอกหมัดซ้ายนี่เป็นหมัดที่ สามารถสะกดคู่ต่อสู้มานักต่อนักแล้ว ส่วนฝ่ายน้ำเงินนั้นคมกริบ ไม่ทราบจะมีหมัดหรือศอก คมเหมือนชื่อหรือเปล่า มาเช้ามาก็104 ปอนด์เหมือนกันเท่ากันพอดิบพอดี ก็เป็นคนใต้เหมือนกันนะครับแดงนะอยู่สงขลาน้ำเงินอยู่นครศรีธรรมราช อยู่ปากพนังโน่นน่ะ อายุอานาม17 ปีครับล่าสุดนี่ก็แพ้เหมือนกันแดงก็เคยแพ้ล่าสุดนี่ก็แพ้น้ำเงินล่าสุดนี่ก็แพ้แต่ว่าน้ำเงินนี่แพ้เด่นพยัคฆ์ วอสังประภัย แพ้ที่วิกแอร์ครับที่ราชดำเนิน ส่วนแดงนะไปแพ้ที่วิกสังกะสี นะครับคือวิกลุมพินี ก็เป็นมวยฝีมือครับ เดี๋ยวคงได้ทราบกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตามประวัติ ภูมิหลังแล้วถ้าดูเรื่องของชั้นเชิงมวย หรือเรื่องของชั่วโมงบินฝ่ายน้ำเงินจะได้เปรียบกว่า70 ครั้งแดงนั้น50 ครั้ง ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับกรรมการห้ามบนเวทีกรรมการปิยะเหลงสุดใจ หมดยก
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครคุณไตรเทพนันทิลาภากรขอเชิญชวนเที่ยวงานปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองระหว่างวันที่ 3-8 กุมภาพันธ์ที่วัดหนองพระองค์อำเภอกระทุ่มแบนซอยเพชรเกษม 91 มีมหรสพให้ชมมากมายขอเชิญค่ะ
แล้วก็เช่นเดียวครับขอเชิญร่วมงานปิดทองฝังดนมิตรและชมพระอุโบสถสถาปัตยกรรมศรีวิชัยแห่งแรกของไทยครับที่วัดทัศนารุณสุนทริการามวัดตะพานครับ 21 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์มีมหรสพประชมฟรีตลอดงานครับ
มาชมยกที่2ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับแดง ก็เป็นนักชกจากสงขลาครับ ชนะศึกครับน้ำเงินคมกริบครับ คมกริบหน้าวางแข้งขวาผ่านหน้าของชนะศึกไปเลยครับ ดูแลรูปร่างพอๆกันนะครับ ชนะศึกหน้าเขาบอกว่ามีหมัดซ้ายดี นะครับแต่ต่อยขวาต่อยซ้าย เตะซ้ายไปอีกทีหนึ่งคมกริบเตะตัดล่วงล้มลงไป กรรมการปิยะเหลงสุดใจ ไปกันเอาไว้ ฝ่ายแดงนั้นเป็นมวยไฟเตอร์ครับ น้ำเงินเป็นมวยฝีมือสนุกครับ วางแข้งขวาไปทางด้านคมกริบ ชนะศักดิ์และถีบซ้ายยันไว้ คมกริบถีบขวาไปอีก ชนะศักดิ์เก่งหมัดซ้ายไว้ครับ วางแข้งซ้าย โดนโต้ด้วยแข้งขวาแล้วก็ต่อยซ้ายไปที่ใบหน้าของคมกริบ คมกริบยังไม่ตอบโต้อะไรครับ ก็เตรียมหมัดขวาไว้ป้องกันตัวเหมือนกัน วางแข้งขวาโดนต่อยซ้ายที่ใบหน้า ถีบซ้ายยังได้อีกชนะศึก คมกริบนะผิวดำคล้ำทีเดียวครับ ต่างกันที่สีผิวแล้วครับ วางแข้งซ้ายไปชนะศักดิ์ คมกริบก็เตะขวาไปเหมือนกันแม่ชนะศักดิ์ดูแล้วอารมณ์ดีครับวันนี้ยิ้มครับ ชกไปยิ้มไปโดนหมัดขวาเข้าไปแล้ว นักชกอารมณ์ดีครับ ถีบขวายันไว้อีกครับ วางแข้งซ้ายไปหลวมครับเลยเจอสวนด้วยแข้งขวา ชนะศักดิ์ต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ถีบซ้ายไปอีกโดนหมัดขวาของคมกริบ มา ชนะศึกเนี่ยแกเตะซ้ายผ่านไปแล้วก็เจอคมกริบเตะสวนเข้ามา เข้าหลวมๆอย่างนี้บ่อยๆนี่ลำบากเหมือนกันครับ เพราะว่าปกติแล้วคมกริบเป็นมวยหลักครับเป็นมวยฝีมืออ้อฟันศอกซ้ายเข้าที่ บริเวณ คิ้วด้านขวาของ ทางด้านของคมกริบแม่ ดูครับชนะศักดิ์ ชนะศึกถีบไปอีกครับ ชนะศึกก็ต่อยซ้ายมาอีกทีหนึ่ง ถีบไว้อีกครับไม่ให้คมกริบเข้าไป ชนะศึกวางแข้งขวาไปต่อยซ้ายหมดยกครับ
ยกครับยกนี้เป็นยกที่3ของศึกเจ้ามวยไทยคู่ที่2นี่แหละครับชมความดุเด็ดเผ็ดมัน ศอกสะบัดตลอดครับชนะศึกสกอมยิม ไม่ใช่มีศอกแหมแต่เท้าพลาดไปก็เจอสวน ดำๆครับคมกฤษคลังไม้ทุ่งสร้างขอนแก่น ขอเชิญศิษย์เก่าวิทยาลัยบางแสนทุกรุ่นครับร่วมเคารพอาจารย์และสังสรรค์ประจำปีครับเสาร์7 กุมภาพันธ์ที่สนามม้านางเลิ้ง 18 นาฬิกานะครับ
และที่วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยถนนพระราม 9 จัดรายการโชว์พิเศษ วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์พบกับคอนเสิร์ตพงเทพกระโดนชำนาญและวันที่ 9 13 20 กุมภาพันธ์พบกับชัยยามิตรชัยอย่าลืมวิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยพระราม 9 ค่ะ
มาชมยกที่3ครับท่านผู้ชมครับฝ่ายแดงนั้นคือ ชนะศึกสกอมยิมครับ
ที่ 3
น้ำเงินคมกริบ นะครับ อภิชาติลักษณาลิขิตหมายยาวเป็นวาเลยครับ สีเสื้อยาวเป็นวาเลยเอาเรียกชื่อสั้นๆกันแล้วกันนะครับคมกริบ วางแข้งขวาไป ชนะศึกต่อยขวาต่อยซ้ายมาวางแข้งซ้ายไปอีก แต่ว่าคมกริบนั้นไม่ยอมครับไม่กลัวครับ วางแข้งขวาไปครับโดนสวนด้วยหมัดขวาครับดูครับ ทางด้านของชนะศึกนั้นนะชกไปก็ยิ้มไปครับ พยักหน้าให้เดินเข้ามาวางแข้งซ้าย ชนะศึกนะ มีหมัดซ้ายแล้วก็แข้งซ้ายเป็นอาวุธที่ใช้ได้ครับ ดูครับต่อยซ้าย คมกริบวางแข้งขวาไป ชนะศึกต่อยขวาต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง ต่อยซ้าย ชนะศึกอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับพยายามจะใช้หมัดซ้ายให้เป็นประโยชน์นะครับ แต่คมกริบไม่ยอมครับดูครับเบียดในใครได้ตีเข่าซ้ายไป คู่ที่หนึ่งนั่นนะเขาแลกเข่ากันอุตลุดทีเดียวโอ้โหโดนมาซ้ายไปแล้วซ้ายไปแล้วซ้ายไปแล้ว ที่เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่าต้องระวังซ้ายให้ดี ซ้ายของชนะศึกนั้นใช้ได้ครับ ว่าขวาด้วยครับ มีทั้งซ้ายมีทั้งขวาต่อยขวาไปที่ใบหน้า ต่อยขวาไปทีหนึ่ง ต่อยซ้ายไปที่ลำตัวต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยซ้ายครับนั่นนะครับท่านผู้ชมครับมาบอกตั้งแต่ต้นแล้วนะครับต้องระวังหมัดซ้าย ชนะศักดิ์นั้นมีหมัดซ้ายกรรมการปิยะนับถึง8นะครับให้ชกต่อ จะผลิตศึกให้ได้หรือไม่ แลกกันแล้ว ต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง ดูหน้าเหมือนคนเบื่อยาครับ ไม่เอาแล้วนะครับเอาไม่เอา กรรมการปิยะเหลงสุดใจบอกว่าไม่ไหวแล้วครับ ก็เป็นอันว่านักชกฝ่ายแดงนะครับ คือชนะศึกนะครับเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไป นะครับ ในยก ที่3นี่เองครับ มาโดนหมัดซ้ายเข้าไปหลายหมัดทีเดียวครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ดูอีกทีครับท่านผู้ชมครับ
ซ้ายของชนะศึกนี่ครับ
ซ้าย
กดลำตัวต่อยแบบมองดูไม่น่าแรงแต่ว่ากระแทกนะครับกระแทกมีแรงส่งจากไหล่จากไปสู่สันหมัดนี่ถึงกับหมอบเลยนะครับ ซ้ายดีเหลือเกินนักมวยคนนี้ปากเข้าไปนี่แหละครับหมัดนี้แต่จังว่านะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG